Wilaibrands สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ วิไลนำชุดลูกไม้สีทองนะคะ มาให้คุณแม่ๆได้เลือกชมกันค่ะสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่กำลังจะมีธีมงานนะคะแล้วก็กำลังจะอยากอยากจะออกงานหรือได้เสื้อลูกไม้สวยๆสีทองสักตัวหนึ่งเนี่ยอย่าลืมนะคะ ตัวเลือกที่ดีที่สุดคือ Wilaibrands ค่ะ วันนี้นะคะ วิไลนำชุดสวยๆมาให้คุณแม่ได้ชมกันค่ะ ชุดที่อยู่ด้านหลังวิไลนี้นะคะ คือรุ่น เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ตัวนี้นะคะ จะเป็นคอจีนค่ะ แต่งบ่านะคะ แล้วตัวแขนนะคะจะสวยมากๆ เป็นแขนยาว ลูกไม้นะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าลูกไม้เน่าทั้งตัวนะคะ แล้วก็ตัวเลื่อมนะคะ เป็นลายดอกนูนปักดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวเอวนะคะจะเป็นการเย็บต่อชายแบบแบบเอ่อห้องเสื้อนะคะ เกรดห้องเสื้อ ด้านในนะคะจะเป็นซิปด้านหลังค่ะคุณแม่ขานะ แล้วด้านในเนี่ยมีเย็บซับใน เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่สบายไม่ระคายเคือง ด้านในตัวนี้นะคะก็จะมีตัวผ้าเป็นผ้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรผ้ามุ้งซับอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะใส่สบายไม่ระคายเคือง ตัวนี้นะคะชื่อรุ่นว่า เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ อย่าลืมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ รุ่นนี้นะคะมีไซส์ M จนถึงไซส์ สี่ เอ็กซ์ แอล กันเลยทีเดียวนะคะ M ก็ประมาณอกสามเอ่อมี S ด้วยค่ะ S อก สามสิบสี่ L ยี่สิบแปด จนถึงไซส์ใหญ่สุดที่อก สี่สิบหก L สี่สิบ นะคะ รุ่นถัดมาค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีทองน้ำตาลค่ะ จะออกเป็นทองโกโก้นะคะ ตัวเลื่อมนะคะไม่มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้เนื้อนิ่มนะคะ ตัวเสื้อนะคะจะเป็นคอกลม มีลายลูกไม้แบบนี้ แล้วก็แต่งเป็นลายดอกสามชั้นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ก็คือด้านล่างเป็นผางชาย ด้านตัวก็จะเป็นแนวตรงกลาง แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลูกไม้เนื้อนิ่มมากๆ และจะบอกว่าข้างในเนี่ยเป็นผ้าเวลโตโน่ซับในใส่สบายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวถัดมาค่ะ จะเป็นรุ่นนะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ อ่า จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ ขอโทษ จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคอปาด โอ้สวยมากๆ คอปาดปีเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วการเดินลูกไม้นะคะ จะเป็นแบบว่าเดินดอกเต็มแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วการตัดเย็บนะคะ จะแบบทำให้เราดูน่ารักคิคุอโนเนะรูปเต็มค่ะ ตัวนี้นะคะคิคุอโนเนะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวแขนสั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณแม่ตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็อยากดูมีส้นทรงองค์เอว ก็ใส่แขนสั้นตัวนี้มันก็จะดูมีเอวมีสะโพกเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวด้านในนะคะจะซับด้วยผ้าผ้าไหมอิตาลีค่ะ แล้วก็ตัวเสื้อนะคะมีผ้าตะข่ายซับอีกทีหนึ่งผ้ามุ้งตะข่ายซับแบบนี้นะคะ จะนิ่มมากๆ แล้วก็ใส่ใส่ใส่ใช้ใส่สบายมากๆนะคะนี่ตัวอันนี้นะคะมีเบอร์โบแต่งให้ด้วยผูกโบซึ่งนี่กิ๊บเก๋สุดๆนะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะแม่ขา จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ จี ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ทุกคนนะคะเป็นไงคะได้วัคซีนกันหมดหรือยังเอ่ยตอนนี้นะคะอ่ะรุ่นถัดมานะคะจะเป็นรุ่น เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ค่ะตัวนี้เป็นผ้าลูกไม้นอกคอปาดนะคะดีไซน์ล้ำไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นลายเหมือนน้ำไหลลงมาแบบนี้นะคะน้ำไหลลงมานะคะให้ถึงความ สุขุมนุ่มลึกของผู้ใส่นะคะตัวเสื้อนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นยางค่ะจึ๊บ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 ยางขอบแบบนี้นะคะสามารถใส่ได้สองแบบคือจะใส่เป็นแขนโป่งบอลลูนแบบนี้ก็ได้หรือว่าดันขึ้นแล้วก็ไอตัว ยางตรงนี้นะคะจะรัดแขนมันก็จะเป็นแขนกระดิ่งแบบนี้ก็ได้ตัวนี้ได้ ทู in วัน เลยนะคะแม่ขารุ่น เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้เป็นสีทองจักรพรรดิค่ะด้านในซับผ้าวาเลนติโนด้านหลังจะมีซิปยาวนะคะสามารถเก็บเอวแป๊กได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ง่ายแม้อยู่คนเดียวเราก็แบบว่าสามารถยกแขนใส่ได้ง่ายๆได้เลยรุ่นนี้ค่ะ ภาพเต็มมีนะคะอยู่ด้านข้างนะคะลองดูก่อนได้นะคะรุ่นนี้สวยสุดๆค่ะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะคะกระโปรงเป็นผ้ากระโปรงหางปลาวาเลนติโนค่ะมีกระโปรงให้ด้วยหรือจะซื้อแต่เสื้อก็ได้สวยมากๆแม่งานงานแบรนด์ไม่ใช่งานตลาดนะคะใส่ไปที่ไหนคนก็อ้า สวยมากค่ะแม่ค่ะตัวถัดมาค่ะรุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นว่า จี ศูนย์ ศูนย์ สอง ค่ะ จี ศูนย์ ศูนย์ สอง นะคะตัวนี้เป็นแขนสั้นค่ะเห็นความอ่อนช้อยของลูกไม้ไหมคะเหมือนการเคลื่อนไหวของหยินหยางนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความสมดุลนะคะมีความสมดุลแล้วก็ตัวเสื้อนะคะจะเป็นคอปีนค่ะแต่ตัวนี้จะไม่คันนะคะเพราะลูกไม้ด้านบนเนี่ยจะเป็นลูกไม้นิ่มๆนะคะ นี่ ให้ดูชัดๆนะคะตัวนี้จะเป็นสีทองน้ำผึ้งนะคะจะใช้ผ้าไหมอิตาลีในการทำนะคะ สวยมากๆนะคะตัว